เอาละครับผมก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม GTAV Online กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆทำ timetrial นะครับตรงคาสิโนนะนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด map ให้ดูก่อนนะครับนี่ตรงคาสิโนเลยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเขาให้เวลาแค่หนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะยากหรือไม่ยากอะไรยังไงนะครับก็ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตอะไรจากทางช่องของผมนะครับผม ก็เป็นไงมีหิมะมาแล้ววันนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยนะทุกคนเพราะว่า มันลื่นนะครับ ผมบอกเลยว่ามันลื่นนะเดี๋ยวเรามา mark จุดกันก่อนนะครับว่าต้องไปตรงไหนนะครับอ่า นี่ ไม่ยากมากไม่ยากมากนะครับตรงนี้คิดว่านะ จริงๆเคยทำไปแล้วนะก่อนหน้านี้แต่ว่าตอนนั้นเหมือนจะไม่มีหิมะนะครับแต่ว่าตอนนี้มันมีหิมะนะ แต่ว่าถ้าเราไปตามทางเนี่ยมันก็จะไม่ทันนะครับเดี๋ยวเรามาไปเส้นทางนี้กันดีกว่า นะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวกด E เริ่มได้เลยนะครับผมทุกคนไปหนึ่งสองสาม อ่ะไม่ได้เว้ย ว้าวเวที ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้มา หนึ่งแสนหนึ่งพัน นะครับกับเวลา ห้าสิบเก้า วินาทีจุดศูนย์หกเอ้ยจุดหกศูนย์นะครับ ผมบอกเลยโคตรยากนะครับรอบนี้แต่มันก็ ท้าทายดีนะครับมันยากแค่อย่างเดียวแหละตรงที่มันถนนมันลื่นนะครับจริงๆอ่ะถ้ามันไม่มีหิมะมันมันไม่ยากหรอก มันแต่มันมีหิมะพอดีนะครับ มันก็เลยยากเพราะว่ามัน กะระยะเวลาเบรกเลี้ยวก็เลี้ยวอะไรเงี้ยมันยากนะผมจะพันกันอีกแล้วนะครับก็เพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยคงจะมีเพียงแค่นี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ก็ถ้าใครทำเวลาได้น้อยกว่าผมเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาเขียนกันหน่อยแล้วกันนะส่วนถ้าใครหัวร้อนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาระบายได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแต่ว่าก็อย่าหยาบคายจนเกินไปนะฮะโอเคก็สำหรับวันนี้เนี่ยมีแค่นี้จริงๆแหละ ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย